มาอีกแล้วหนีบอีกแล้วดูดูดูปรบมือให้ท่านหน่อยโอ้โหนี่สาม ชอบหนีบอ่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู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 ท่านี้ดูท่านี้ เออทำยังไงจะไปข้างหน้าไปหลังดูกลับมาข้างหลังครับดู เออ เดี๋ยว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 ดูเอาไงเอาไงอาจารย์ อ่านี่นี่ดูคู่ของท่านนะเอาไปแล้วไปแล้วฮึบ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง อะไรอีกแล้วโอ้ หมดแล้วขาท่านนี่ใช้หนีบไปก่อนดูหนีบข้างบนแล้วหนีบข้างล่างเอาทำยังไงลูกนี้ทำไงครับอาจารย์ ทำโอ้ส้นเท้าดีด้วยส้นเท้าหันหลังให้ด้วยดูเถอะเอาอีกแล้ว อ่ะไปนี่เดี๋ยวลงไปหนีบบ้าง เอา เดินไปเดินเรียก เรียกให้น้องเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงต่อไป อ้าวดูดูท่าน ตีลังกาดูทำอะไรอาจารย์โอ้ ดูดู ที่ว่าก้นกระดกตีส้นเท้ากระดกแล้วส้นเท้าดีดเข้าไปอีกครับ เอาดูดูดูต่อนั่นเอาทีนี้อยู่ข้างล่างแล้วไปหนีบอยู่ข้างล่างแล้ว นั่นน่ะติดบนหลังสันมือแล้วครับตอนนี้เอาสันมือดูดูดูท่านทำอะไรครับท่านดูดูดูเอา อย่าทำเป็นของง่ายๆนะท่านอาจารย์นะ ท่านจะทำอะไรเอาเอาวิ่งวิ่งวิ่งบนแขน เอาไปแล้วครับกลิ้งไปกลิ้งมาดูน้ำกลิ้งอยู่บนใบบอลนะครับแต่นี่ไปไหลแล้วครับไปไหลแล้วเอาแล้วครับขึ้นขึ้นหลังนะครับอ่าระวังคอแล้วจะทำไงอ้าวนี่ก้น เอาเอา มาแล้วนี่นี่อีกแล้วโอ้ยนี่จริงๆจ้าพวกนั้นละด้านไปแล้วหนีมากๆเลย ไปอยู่ข้างล่างแล้ว ทำไงต่ออาจารย์ ทำไงครับเนี่ย อ้าวดูดูดูสันศอกนะครับนี่ติดศอกนะครับ หลังมือหลังมือยังยังเลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่ไปไงครับอาจารย์ไปไงครับจะไปที่ไหนได้ทีเนี้ย เล็งครับเดี๋ยวดูใช้สมาธิน่าดูเลยครับ มันหน้าพลิกกลับมาอยู่ที่สันศอกครับปรบมือให้หน่อยครับโอ้ เอามากลับมาที่เดิมอีกแล้ว ยังไงต่อครับอาจารย์เอาหนีบแล้วเท้าดังจมูกเอาเบ้าตาเลยครับระวังนะอาจารย์นะเป็นหมีแพนด้าที่นะเข้าไปดีอ่ะ ปากคอยโอ้ ยังยังบอกนี่บอกอะเออไม่เป็นไรแล้วครับ ดู เอาแล้วครับขึ้นไปอีกแล้วแต่พลิกไปพลิกมาเล่นเล่นอยู่บ้างนะอาจารย์ระวังนะครับ แม่ดูนะครับความสามารถของท่านนะฮะเนี่ยหาได้ที่ไหนนะครับเนี่ย วันนี้ท่านมีโอกาสได้มาที่โรงเรียนวัดท่าหลวงพลแล้วก็งานประจำปีนะครับท่านอาจารย์ท่านมาทุกปีนะครับนะ เหลือท่านเดียวในประเทศไทยเนี่ยที่เล่นติดตะกร้ออยู่อย่างเงี้ยเอาละครับทำไงครับอาจารย์โอ้ยลูดนั่นน่ะติดอีกแล้ว ดูดูท่านดูท่านเอาเอาไงอาจารย์เจ้าบานอีกแล้วเอาโอ้โห พลาดไปแล้วไม่เป็น